สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 11 พฤษภาคม 2555 ค่ะ เช่นเคยนะคะ เราพูดคุยกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ในทุกๆวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิธีกรร่วมรายการนะคะที่มาร่วมรายการสดกับดิฉันที่นี่นะคะ ดร.อิสรพัฒน์ธีรพัฒน์สิริค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันในเชิงกฎหมาย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
แล้วก็อำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะตอนนี้มีรายงานข่าวเข้ามานะคะว่าตอนนี้ได้เกิดเพลิงไหม้ที่โรงแรมเลอคองคอร์ดรัชดานะคะในช่วงที่ผ่านมาประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะและตอนนี้ทางโรงแรมกำลังอยู่ระหว่างการอพยพ ทั้งผู้คนนะคะออกจากโรงแรมนะคะถ้าเรามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวจะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปค่ะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกับทางอาจารย์อิสรพัฒน์กันก่อนนะคะอาจารย์อิสรพัฒน์ธีรพัฒน์สิริเจ้าหน้าที่สอบสวนผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญขอประทานอภัยค่ะผู้เชี่ยวชาญนะคะ
<laughs> เลื่อนตำแหน่งไปแล้วครับ
อาจารย์คะใน ส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคม
ครับ ครับ
สามารถมาพึ่งพาหน่วยงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้อำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ สามารถช่วยเหลือประชาชนในด้านไหนได้บ้างคะ
เริ่มต้นผมขออนุญาตแจกแจงนิดนึงฮะ
ค่ะ
ที่เมื่อกี้คุณจิรวรรณกรุณาทักบอกว่าเป็นหน่วยงาน ต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นนี้ว่า เนื่องจากขออภัยผมจะ เป็นองค์กรอิสระ
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นจะเป็นองค์กรหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ที่เป็นอิสระ จากรัฐบาลนะครับหรือส่วนราชการปกติ
ค่ะ
ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดให้ มีหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ของรัฐทั้งหมด รวมทั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือว่าถ้าเจ้าที่ของรัฐเนี่ยหมายรวมถึงข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือทุกคนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานรัฐนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นที่ใช้อำนาจรัฐ นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยต้องชัดว่า คือไม่ หมายถึงว่าต้องให้ชัดว่าเป็นนักการเมือง
ค่ะ
ได้ไหมฮะแต่ไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองเนี่ยเป็นนักการเมืองที่มีตำแหน่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองเท่านั้นทีนี้
ค่ะ
ที่บอกว่า เป็นหน่วยงานที่เป็นที่พึ่งประชาชนที่ต้องความเป็นธรรม สังเกตได้ไหมครับว่า หน่วยงานอื่นของรัฐที่เกี่ยวกับความเป็นธรรมเนี่ยโดยมากอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
เช่นตำรวจอัยการศาล
ค่ะ
หรืออะไรก็ตาม
อืม
นะครับ หน่วยงานเหล่านี้โดยทั่วไปปฏิบัติตามกฎหมายเรายึดถือกฎหมายระเบียบที่กำหนดขึ้นเป็นหลัก
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าเขาปฏิบัติตามกฎหมายแล้วถูกต้องครบถ้วน นะครับ แม้เกิดผลกระทบต่อประชาชน โดยหลักการกฎหมายคุ้มครอง
ค่ะ
ถ้าเขาสุจริต ถูกต้องนะฮะแต่ถ้าหากว่ามีอะไรที่มันถูกต้องในกฎหมายทุกอย่างถูกต้องหมด แต่เกิดความประชาชนเดือดร้อนไม่เป็นธรรมเนี่ย บางทีให้คำตอบไม่ได้
ค่ะ
เว้นแต่จะมีคนที่ ผมมองว่ารับผิดชอบต่อสังคมมากๆหยิบยกขึ้นมาดูแลแก้ไข
อืม
แต่ถ้าจะมีคนที่ตะแบง นะ
ค่ะ
หรือไม่ยอมแพ้ คล้ายๆกับผิดแล้วไม่ยอมรับผิดจะสู้โดยอาศัยกฎหมายระเบียบอ้างว่าชอบแล้วสุจริตแล้วมีอำนาจแล้วใช้โดยไม่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ เออ
ตรงนี้ทำไงครับมาที่นี่ได้
อืม
เพราะจุดนี้กฎหมายกำหนดให้ผู้ตรวจแผ่นดินเนี่ยดูแลแก้ไขไปถึง ความเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นองค์การประยพต่างๆของหน่วยงานกระบวนการสรรหาผู้ตรวจการวิธีการทำงานเนี่ย จะเน้นดูแลแก้ไขสังคมบ้านเมืองนะโดยคำนึงถึงความเป็นธรรมเป็นหลัก
ค่ะ
ผมเคยได้ยินท่านผู้ตรวจการแผ่นดินท่านศาสตราจารย์ธีรชา พูดหลายครั้ง
ค่ะ
ว่าเรามองความเป็นธรรมยิ่งใหญ่กว่ากฎหมาย
อืม
เพราะกฎหมายเป็นเรื่องมนุษย์สร้าง นะครับมนุษย์สร้างก็คือมนุษย์ในสภาละ
ค่ะ
จะเป็นรัฐสภาอะไรก็ตามเราต้องเคารพเขานะครับเพราะว่า สภาเขาเป็นองค์อำนาจตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้อำนาจตรากฎหมายส่วนมันจะดีมากน้อยแค่ไหนก็เป็นเรื่องกุศลของบ้านเมืองนะ
ค่ะอันนี้คือความแตกต่าง
ก็ผมคิดว่าความแตกต่างที่ชัดเจนคือ ผู้ตรวจแผ่นดินมองทั้งกฎหมายและความเป็นธรรม
ค่ะ
มาก
อืม
อาจจะมากกว่าที่อื่นตรงที่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครองผู้ตรวจการแผ่นดินให้เน้นถึงความเป็นธรรมมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะให้อำนาจผู้ตรวจแผ่นดินที่จะรับเรื่องที่แม้กระทั่งหน่วยงานรัฐ อ้างว่าหรือยืนยันว่าปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายแล้วผู้ตรวจมาดูว่า
ค่ะ
มันเป็นธรรมไหม
อืม
ยกตัวอย่างที่เพิ่งเร็วๆเนี่ย ขออภัยที่ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ
ค่ะ
เช่นกรณีวังน้ำเขียว ใช่ไหมฮะ
รุกบุกรุกที่ป่าสงวนค่ะ
ทำ นองนั้นนะฮะ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานก็ว่าปฏิบัติตามหน้าที่ แต่พอมาถึงผู้ตรวจแผ่นดินก็จะไปดูซะอ้าว ขออภัยนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะปฏิบัติหน้าที่ทำไมไม่ปฏิบัติตลอดเวลา
อืม
สม่ำเสมอต่อเนื่อง
ค่ะ
และตรงไปตรงมาแล้วมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
แต่ทำไม กรมนี้ปฏิบัติมั่งจุดปฏิบัติมั่งไม่ปฏิบัติละเว้นเพิกเฉย อาจจะมากกว่านั้น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะบทจะปฏิบัติก็ปฏิบัติไล่ที่ไม่ได้ปฏิบัติไม่ยอมรับผิดชอบเหรอ
ค่ะ
แต่พอประชาชนเดือดร้อน
เออ
ใช่ไหมฮะ ฝ่ายปกครองในพื้นที่เห็นคนก็ไปอยู่เยอะให้เรียกบ้าน ดูแลสาธารณูปโภคทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่ไหมทำไมวะรัฐก็ดูแลนี่วะ
อืม
แต่ฝ่ายที่ต้องรักษาป่าหรืออุทยานไม่ได้แต่ทำไมบางช่วงได้
ค่ะ อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ที่ผู้ตรวจแผ่นดินก็จะมองถึงความเป็นธรรมด้วยคือผู้ตรวจแผ่นดินจะเคารพกฎหมายแต่เดียวกันก็คำนึงถึงความเป็นธรรมก็จะไปดูว่าทำไมจะแก้ปัญหาให้เกิดความเป็นธรรมทั้งมวลแก่สังคมก็คือราษฎรที่เกี่ยวข้องบางคนก็ไปเกี่ยวข้องนั้นทุจริตผิดกฎหมายว่าไปตามกฎหมายแต่คนสุจริตก็มีคนที่เสียหายก็มีก็ต้องมาดูมาตรการต่างๆที่เหมาะสมที่รัฐควรจะเยียวยาแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
หรือดูแลเช่นอาจจะมีการเสนอทบทวนกฎหมาย หรือมีมาตรการใดทางปกครองที่รัฐบาลควรจะไปแก้ไข ซึ่ง ผู้ตรวจแผ่นดินก็จะมีอำนาจส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะนำเสนอรายงานต่อนายกรัฐมนตรี ต่อสภา
ค่ะ
ที่จะไปดูแลแก้ไขให้เกิดความเป็นธรรมยิ่งขึ้น
อืม
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีหลายอย่างที่มีการปฏิบัติไปแล้วตั้งแต่ตั้งสำนักงานมา 12 ปีนะฮะ
ค่ะ
เท่าที่ทราบเนี่ยผู้ตรวจแผ่นดินทุกท่านเนี่ย ระมัดระวัง แล้วก็เอาเข้าไปดูแลแก้ไขอย่างพิถีพิถัน
ค่ะ
กราบเรียนตรงไปตรงมาว่ามีหลายครั้งหลายเรื่องโอเคยอมรับว่าบางทีเราอาจจะถูกมองเป็นเสือกระดาษ
อืม
ก็ไม่ว่ากัน
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นเสือกระดาษละให้เป็นเสือจริงไม่ได้หรอกครับเพราะต้องปฏิบัติตามกฎหมายแต่ว่า
ค่ะ
ในอดีตเนื่องจากว่า รัฐธรรมนูญ 40 เนี่ยเคยกำหนดไว้ให้สำนักผู้ตรวจแผ่นดินและผู้ตรวจแผ่นดินมีหน้าที่จำกัด
อืม
เมื่อเขาจำกัดตามหน้าที่ผู้ตรวจแผ่นดินและเจ้าที่จะปฏิบัติเกินกฎหมายไม่ได้เช่นในอดีตนั้น รับเรื่องร้องเรียน ปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อมีการร้องเรียน
ค่ะ
ถ้าไม่มีการร้องเรียนแม้เห็นก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
เห็นก็นั่งเฉยๆทำอะไรได้
ค่ะ
ต้องไปบอกให้คนอื่นเขาทำทำไม่ทำเราไม่รู้ นะครับตอนนั้นเราก็ยังคิดในใจอีกเพียงถ้ามีอำนาจหยิบได้ก็ดีนะ
ค่ะ
พัฒนาการรัฐธรรมนูญ 50 ให้หยิบได้
อืม ค่ะ
แล้วพอหยิบปั๊บท้าทายผู้ตรวจทั้งผู้ตรวจแล้วให้หยิบแล้วนะ สังคมจะมองดูกล้าหยิบหรือเปล่า
อืม
ก็จึงอยู่ผู้ตรวจ ปัจจุบัน และอนาคต
ค่ะ
ที่จะพิจารณาเลือกหยิบ เลือกกฎหมายให้อำนาจมาหยิบสเปะสปะนะฮะ
ค่ะ
หยิบเฉพาะส่วนที่กระทบเกี่ยวข้องประชาชน
เออไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้องเข้ามาก็ได้ใช่ไหมคะ
ในวงกว้าง ไม่จำเป็น คือถ้าผู้ตรวจ ผมใช้คำว่า ขออภัยนั้นเนี่ยผู้ชายนั่งดูอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนะ ถ้าตั้งใจนะกล้าแล้วนะ
ค่ะ
อะไรที่ของเดือดร้อนหยิบนะครับขอความกรุณา
อืม ค่ะ
หยิบนะครับเพราะคนเขาดูเราอยู่ หยิบ พอหยิบปังขึ้นมานะครับเรามาศึกษา หยิบมาดูว่าศึกษาว่า มันกระทบจริงไหมกระทบอย่างไรแต่การหยิบเนี่ยเพียงแต่ว่าแน่นอนเราหยิบโดยพื้นฐานกฎหมาย
ค่ะ อืม
ปรัชญาและความถูกต้อง
ค่ะ
สังคมต้องสนับสนุนเรา
อืม
แล้วคนที่ถูกหยิบคนที่เกี่ยวข้องเขาก็เคารพเรา นะครับ แต่ถ้าหากเราไม่หยิบกฎหมายให้เราหยิบอะกฎหมายให้หน้าหยิบ
อืม
ไม่หยิบเนี่ย ถูกตั้งคำถามนะ
ค่ะ
ทำไปทำมาสภาก็จะอำนาจคืนนะ ตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ผมว่าท้าทายสำนักผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
และผู้ตรวจการในอนาคตในปัจจุบันและอนาคตด้วย
อืม
แต่ผมดีใจที่ตอนหลังๆเนี่ย ผู้ตรวจทุกท่านเนี่ยเท่าที่ผมทราบว่าเป็นเจ้าที่ภายในเนี่ย
ค่ะ
ทุกท่านตั้งใจที่จะทำที่จะหยิบแต่ว่ามันจะต้องมีกระบวนการในการหยิบว่าเมื่อไหร่ควรจะหยิบอย่างไร
ค่ะ
ทีนี้กระบวนการที่ว่านี้ เท่าที่ทราบผู้ตรวจแผ่นดินท่านก็จะมีทีมศึกษา
ค่ะ
ประเด็นต่างๆเรื่องแง่ทางกฎหมายเลยแม้กระทั่งอาจจะเป็นกระบวนการสืบสวนทางลับ ที่จะ หาเบาะแสมา back up หรือเอางานวิจัย
ค่ะ
หรือผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านมาสำหรับสังเคราะห์
อืม
นะครับพอหยิบมาปังปั๊บเสนอแนวทางแก้ไข
ค่ะ
ถ้าหยิบเฉยๆมันก็งั้นๆนะครับมันต้องหยิบพร้อมกับแนวทางแก้ไข แล้วก็สามารถที่อธิบายสังคมได้ว่าทำไม
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุด ผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้เราเนี่ย ต้องเป็นกลางความเป็นกลางที่ต้องชัดเจน
ค่ะ
หมายความว่าผมขอใช้คำนี้กับเพื่อนผู้ฟังนะครับ เป็นกลางตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม
เป็นกลาง ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ
ค่ะ
เป็นกลางทุกถ้อยคำที่กล่าวขานและทุกชิ้นงานที่ปฏิบัติ
อืม
เป็นกลางในทุกจริยวัตรแห่งชีวิต
ค่ะ
และผมเชื่อว่า มาตรการเนี่ยควรจะขยายไปถึงให้ชัดเจนทั้งผู้ตรวจการทุกท่าน และเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยตั้งแต่เลขาธิการรองเลขาธิการผอ.สำนัก
ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ เจ้าทุกคนในสำนักผู้ตรวจควรใช้มาตรฐานมาตรการใกล้เคียงกัน
อืม
เพราะเราปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ องค์อำนาจคือผู้ตรวจแผ่นดิน
ค่ะ
พวกผมไม่มีอำนาจเลยนะ
ค่ะ
พวกผมทุกคนเป็นเจ้าที่ไม่ว่าตำแหน่งและก็ช่างนะครับ มีหน้าที่ตามที่ผู้ตรวจการมอบหมาย อำนาจไม่มีเลยสักอย่างครับ
ค่ะ
อำนาจติดตัวไม่มีเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ผู้ตรวจแผ่นดินมอบปั๊บเกิดอำนาจตามกฎหมาย
อืม ค่ะ
คุ้มครองเราเฉพาะสำนวนนั้นเฉพาะเรื่องนั้นแต่ทั้งหมดเราต้องรายงานผู้ตรวจแผ่นดินทราบและสั่ง
ค่ะ
ระบบการรายงาน